ถ้าเราอยากมีความรู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเราจะต้องมีพื้นฐานอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าความคิดหรือความรู้สึกเนี่ยคะเป็นพลังงานค่ะ อย่างเช่นว่าเวลาที่คุณส่งความคิดหรือความรู้สึกออกไปว่าคุณไม่มีทางทำได้ จิตใจของคุณน่ะก็จะไปดึงดูดนะคะ หรือว่าสถานการณ์ แบบเดียวกัน เพื่อมาตอบสนองในสิ่งที่คุณคิดหรือคุณรู้สึก ให้มันเป็นคลื่นเดียวกัน หรือถ้าคุณคิดว่าคุณกำลังเดินไปหาความสำเร็จ หรือเส้นทางของความเป็นไปได้นะคะ กฎแรงดึงดูดเขาก็จะสร้างสถานการณ์เช่นเดียวกันกลับมาให้คุณเหมือนกันค่ะ พื้นฐานที่สองนะคะ ความรู้สึกสำคัญกว่าคำพูดค่ะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ กฎจักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะไม่ตอบสนองต่อคำพูด แต่เขาจะตอบสนองต่อความรู้สึกของคุณ สมมุติว่าคุณพูดว่าฉันเป็นคนรวย แต่ลึกๆแล้วเนี่ยคุณไม่มีความมั่นใจ คุณไม่แน่ใจ คุณยังลังเลสงสัย จักรวาลก็จะตอบในเรื่องของความรู้สึกลังเลสงสัยหรือความไม่มั่นใจกลับมาให้คุณเช่นเดียวกัน พื้นฐานที่สามคุณต้องเป็นก่อนที่จะได้ค่ะ งงไหมคะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาลเนี่ยนะคะ ถ้าคุณต้องการสิ่งใดคุณต้องเป็นสิ่งนั้นค่ะ ยกตัวอย่าง สมมติว่าคุณต้องการความรัก คุณอยากมีความรักใช่ไหมคะ คุณต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนค่ะ นะคะ หรือถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงิน คุณจะต้องเป็นคนที่มี ความรู้สึกว่าคุณมีอยู่แล้วนะคะ มันอาจจะย้อนแย้งกับความเป็นจริงนะคะ แต่กฎจักรวาลเนี่ยเขาจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้าหากันค่ะ คุณก็ต้องคิดว่าคุณน่ะมีอยู่แล้ว โดยเฉพาะเวลาที่คุณ จะใช้จ่ายเงินน่ะ คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณมีความมั่งคั่ง คุณสามารถใช้จ่ายได้ และคุณจะต้องไม่รู้สึกเสียดายในเวลาที่คุณจ่ายเงินไปค่ะ